1 นาทีเทคโนโลยีไทย
มาตรวิทยา หรือวิทยาการทางด้านการวัด มีความสัมพันธ์กับทุกกิจกรรม
การซื้อขายทองคำ เครื่องชั่งจะเป็นตัวบอกการวัดน้ำหนักของทองคำ หากผลการวัดไม่ถูกต้องหรือคลาดเคลื่อน ก็จะส่งผลต่อราคาซื้อขายทองคำได้ ดังนั้นเพื่อความถูกต้องของผลการวัดในเครื่องมือวัดทุกประเภท ต้องมีการสอบเทียบ และสามารถสอบย้อนกลับไปยังเครื่องมือวัดมาตรฐานปฐมภูมิของประเทศ
สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นหน่วยงานหลัก รับผิดชอบการพัฒนามาตรฐานด้านการวัดของชาติ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล และเปิดให้บริการสอบเทียบเครื่องวัด แก่ห้องปฏิบัติการสอบเทียบ และภาคอุตสาหกรรม
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 1313